แบรนด์สุพัฒชาจัดใหญ่ส่งมอบสบู่สมุนไพรนมสด Supatcha Soap Plus Lot สิบเจ็ด กว่า หนึ่งแสน ชิ้น แบรนด์สุพัฒชานำโดย สอง ซี อี โอ คนเก่ง คุณวราภรณ์ เรืองอุไร และคุณพิเชษฐ์ เรืองอุไร ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสบู่สมุนไพรนมสด Supatcha Soap Plus สารสกัดจากสมุนไพรไทย ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย แก้ปัญหาผิวหน้าได้อย่างตรงจุด ทั้งสิว ฝ้ากระ ใบหน้าหมองคล้ำ ให้แลดูกระจ่างใส ไม่มีสารอันตราย อ่อนโยนต่อผิว ล่าสุดจัดใหญ่จัดงานส่งมอบผลิตภัณฑ์ในล็อต สิบเจ็ด กว่า หนึ่งแสน ชิ้นไปเมื่อวันที่ หก มีนาคม ณ สนามฟุตบอล พี พี อารีนา จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณสมชัย เรืองอุไร ประธานบริษัท สุพัฒชา เอสพีซี ไทยแลนด์ จำกัด เข้าร่วมงาน พร้อมมอบรางวัลโบนัสสุดพิเศษให้กับตัวแทนซูเปอร์ดีลเลอร์อีกด้วย
ก็คือวันนี้นะครับเป็นเป็น อีกก้าวหนึ่งของสุพัฒชา เอสพีซี ไทยแลนด์นะครับผู้จัดจัดจำหน่ายแบรนด์สุพัฒชานะครับ ซึ่งเราเริ่มจาก หลักพันก้อนนะครับ ตอนนี้เรามาถึง หนึ่งแสนก้อนนะครับ และนโยบายของเราก็คือเราบริหารด้วยสาม win นะครับ ก็คือ win ที่หนึ่งลูกค้าต้องได้รับ สินค้าที่ดีมีคุณภาพเหมาะสมกับราคา อันที่สองนะครับ ตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะครับ ในครอบครัวสุพัฒชาต้องมีรายได้ที่ดี และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อันที่สามนะครับ บริษัทสุพัฒชา เอสพีซี ไทยแลนด์จะต้องโตขึ้นและส่งออกให้มากกว่า หก ประเทศในอนาคตครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็คือ ที่สุพัฒชามีทุกวันนี้ได้ก็คือเพราะตัวแทนทุกคนค่ะ ก็คือสบู่ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องปัญหาผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยเน้นสมุนไพรไทยค่ะ ของเราจะเน้นการสร้างตัวตนนะคะ แล้วก็มีการนะคะเทรนกลุ่มทุกวันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราทำการตลาดนะคะ ซึ่งเราได้เขาเรียกว่าอะไรจ้างเน็ตไอดอลนะคะ แล้วก็มีการนะคะเปิดสอนในกลุ่มด้วยค่ะ ก็คือถ้าในอนาคตเนี่ยโควิดมันซาแล้วเราจะไป สัมมนาที่ประเทศเมียนมาเพราะว่าตอนนี้ประเทศเมียนมาของเราเป็นตลาดที่แบบใหญ่มากๆ แล้วมีตัวแทนนับ สองพัน คนที่นู่นค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้แบรนด์ของเราเติบโตมาในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมขอให้ ซี อี โอ นะครับเจ้าของแบรนด์น้องนุชนะครับเสี่ยเก่งนะครับแล้วก็ super dealer executive dealer super วี ไอ พี วี ไอ พี และตัวแทนทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จในอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ มีรายได้ที่สูงขึ้น นะครับแล้วผมก็สัญญาว่านะครอบครัวสุพัฒชานะครับที่อยู่ในครอบครัวสุพัฒชาทุกคนนะครับจะต้องรุ่งเรืองและเจริญนะครับแล้วก็ เป็นเป็นอะไรประสบความสำเร็จในชีวิต ออนไลน์ครับขอบคุณครับ
สามารถติดต่อได้กับตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ คนที่มีบัตรตัวแทนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ หรือเพจนะคะ สุพัฒชาไทยแลนด์ค่ะ